สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่พระราชวังแวร์ซาย เมืองแวร์ซาย ประเทศฝรั่งเศสนะครับ พระราชวังแวร์ซายและสวนได้รับการเลือกให้เป็นแหล่งมรดกโลกขององค์กรยูเนสโกในคริสตศักราช 1979 จากความสำคัญในฐานะศูนย์กลางทางอำนาจทางศิลปะและวิทยาศาสตร์ ในฝรั่งเศสช่วงคริสตศตวรรษที่ 17 ถึง 18 นะครับ ประวัติความเป็นมานะครับ เดิมเมืองแวร์ซายแห่งนี้เป็นเมืองเล็กๆ สภาพเป็นป่าเขานะครับ เมื่อพระเจ้าหลุยส์ที่ 13 แห่งฝรั่งเศสยังทรงพระเยาว์อยู่ พระองค์ทรงโปรดการล่าสัตว์มาก ทรงเห็นว่าตำบลแวร์ซายน่าจะเหมาะแก่การสร้างที่ประทับเพื่อล่าสัตว์ จึงโปรดเกล้าให้พระสร้างพระตำหนักเล็กๆขึ้นนะครับ เมื่อพระเจ้าหลุยส์ที่ 14 แห่งฝรั่งเศสขึ้นครองบัลลังก์นะครับ ก็มีประสงค์จะสร้างพระราชวังแห่งใหม่เพื่อเป็นศูนย์กลางการปกครองของพระองค์ จึงเริ่มปรับปรุงพระตำหนักเดิมของพระเจ้าหลุยส์ที่ 13 นะครับ ใช้เงินมากมาย ใช้คนมากมายนะครับในการก่อสร้างทำทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ด้วยหินอ่อนสีขาวเป็นแบบอย่างที่สวยงามมากของศิลปะนะครับ ภายในแบ่งเป็นห้องๆ เช่น ห้องบรรทม ห้องเสวย ห้องสำราญนะครับ ทุกห้องมีเครื่องประดับงดงาม ตระการตาและภาพเขียนที่มีชื่อเสียงเป็นอย่างมากนะครับ การก่อสร้างพระราชวังแวร์ซายแห่งนี้นะครับ ถือว่าสร้างคุณประโยชน์ให้กับประเทศฝรั่งเศสในเวลาต่อมาเลยนะครับ เพราะพระราชวังแวร์ซายแห่งนี้มีชื่อเสียงไปโด่งดังทั่วโลกเลยนะครับ